สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อิ่มมนรสวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่บ้านไร่กองขิงตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาถึงนี่ค่ะ ก็ได้ลงมือลองทำลูกตุ้มใบเตยที่จะใส่มะกรูดเอาไว้ข้างในนะคะ เอาไว้ให้แขกที่ไปมานะคะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกัน แล้วก็ไปเอาไปแขวนเป็นกลิ่นหอมๆด้วยค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าขึ้นชื่อเรื่องการเป็นชุมชนรักสุขภาพค่ะ แน่นอนมาทั้งทีนะคะ อิ่มมนรสต้องพาคุณผู้ชมไปดูสำรับอาหารที่เน้นสมุนไพรแล้วก็กินตามฤดูกาลที่ทำให้ชุมชน บ้านไร่กองขิงนั้นกลายเป็นชุมชนรักสุขภาพต้นแบบสำหรับเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ แม้เป็นของกินหาง่ายบนยอดไม้หลังบ้าน แต่การจะได้มาซึ่งไข่มดแดงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะต้องวางแผนตั้งแต่เลือกรังที่ใบไม้ดูแห้งบางส่วน แสดงว่ามดได้สร้างรังมาเป็นเวลาพอสมควร และน่าจะมีไข่มาก เมื่อจะสอยก็ต้องเลือกเวลาที่แดดไม่จัดเกินไป เพราะมดจะไม่ดุร้าย ทุกปีช่วงฤดูร้อนที่บ้านไร่กองขิงจะมีเมนูพิเศษทำจากไข่มดแดง ปรุงกับพืชในท้องถิ่นอย่างผักหวาน เป็นแกงรสเปรี้ยวเผ็ด ไม่เพียงทำกินกันในครัวเรือน แต่ยังเป็นหนึ่งในเมนูริมรั้ว
อย่างเช่นช่วงนี้ผักหวานออกมีไข่มดแดงแล้วก็จะมาทำค่ะ แล้วก็ ไอ้สมมุติถ้ามีไอ้หน้า หน้าหน่อแล้วก็จะแกงหน่อแกงอะไรเงี้ยค่ะ ตามฤดูกาลค่ะ ปลูกค่ะปลูกมีก็สวนครัวค่ะชะอมไอ้คูน
ในอดีตเราก็มีการปลูกผักกินเองอยู่แล้วล่ะครับแต่นี้เรามีกระบวนการว่าไอ้ตรงไหนที่เราสามารถที่จะ นำมาแปรรูปได้อย่างพวก พวกถั่วอย่างเงี้ยพวกมะเขือพวกพริกอะไรมะนาวนะฮะเราสามารถปลูกเองได้วันนี้ก็มีนำอาหารเรื่องเมนูอาหารเด็ดๆเข้ามาเนี่ยก็
เมนูจากวัตถุดิบริมรั้วสวนครัวใกล้เรือนเป็นวิถีเรียบง่ายที่อยู่คู่ชุมชนบ้านไร่กองขิง หากวันนี้คนท้องถิ่นยังเพิ่มเสน่ห์ให้อาหารพื้นบ้านด้วยไอเดียที่หลากหลาย อย่างไข่มดแดงและมะเขือส้ม ถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมตกแต่งจานอาหาร ข้าวหน่อแดงน้ำปูระเบิด ขณะที่ผักชีฝรั่งและผักไผ่ใช้เพิ่มสีสันให้ลาบทูน่า วัตถุดิบท้องถิ่นทุกอย่างมีเรื่องเล่าเฉพาะตัว ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกไปจนถึงเคล็ดลับการปรุง การประยุกต์เมนูใหม่ๆ โดยใช้พืชผักพื้นบ้าน จึงเป็นการเพิ่มมูลค่า และต่อยอดวิถีภูมิปัญญาในชุมชน
เราอาจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างโดยที่หรือการตกแต่งหรือดีไซน์หรือทำให้สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าขึ้นมาได้ครับแต่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าด้วยตัวเองอยู่แล้วมี story อยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะดึงสิ่งเหล่านั้นออกมาให้ได้มากที่สุดหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์อยู่แล้วอยู่ถ้าเรารู้จักนำมานำเสนอครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวว่า เขามาจากไหนปลูกยังไงใครเป็นคนทำแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเนี่ยผมว่า ของที่ถูกเป็นของแพงได้เลย
เราสามารถที่จะใช้ภูมิปัญญาเรื่องของอาหาร เรื่องของผักปลอดสารพิษนะฮะเรื่องของการเป็นชุมชนรักสุขภาพของบ้านไร่กองขิงนะฮะมาเป็นตัวตั้งต้นแล้วทำอย่างไรก็คือถ้าเกิด เราใช้คอนเซปต์ของ low carbon menu บอกว่าถ้านักท่องเที่ยว มาทานอาหารที่ใดก็ตามทานอาหาร พื้นถิ่น อาหารที่เป็นตามฤดูกาลย่อมได้ความสดความใหม่ความอร่อย ถ้าคนอยากจะมาเอ่อเป็น food journey นะเรียนรู้ว่าหอมกระเทียมกระชายจากบ้านไร่กองขิงมันมาอยู่บนโต๊ะอาหารได้อย่างไร ก็ต้องผ่านการรังสรรค์สร้างสรรค์โดยเชฟแล้วอ่ะคราวนี้ก็จะเห็นว่าก็มันยังมี extreme อีกขาหนึ่งที่มันไปได้ขนาดนั้น
บ้านไร่กองขิงเป็นหนึ่งใน สิบสาม ชุมชนต้นแบบในพื้นที่พิเศษที่ส่งเสริมโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว ร่วมกับอพท พัฒนาการท่องเที่ยวเชิงศิลปะอาหารของชุมชนที่ใช้วัตถุดิบในพื้นที่โดยชูจุดเด่นโลคาร์บอนหรืออาหารสุขภาพเป็นจุดขายใช้เสน่ห์ปลายจวักแบบพื้นบ้านสร้างรายได้นำเสนอวิถีชุมชนผ่านสำรับอาหารและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักวัตถุดิบที่ใช้ตามวิถีชีวิตและธรรมชาติ คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะวัตถุดิบจากชุมชนนะคะทั้งพืชผักแล้วก็สมุนไพรท้องถิ่นค่ะจากเดิมที่เคยอยู่ในโต๊ะเป็นอาหารของคนในชุมชนวันนี้ค่ะถูกพัฒนานะคะใส่ไอเดียแล้วก็งานศิลปะจนกลายเป็นอาหารเมนูใหม่ที่เพิ่มมูลค่าค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความร่วมมือกันของคนในพื้นที่นะคะที่เป็นการส่งต่อรายได้โดยใช้อาหารเป็นตัวชูโรงแล้วก็สร้างรายได้ให้กับทางเศรษฐกิจภาคใหญ่รวมถึงเศรษฐกิจระดับชุมชนด้วยค่ะอิ่มบนรสวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ